นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรียม เอาเสียงขลุ่ยเป็นเสียงเรียกขานต่างสัญญา ณนัดมา
ถ้าอยากจะให้ย้อนเรื่องเล่าชีวิตแม่วงจันทร์ ไพโรจน์เฉลิมฉลองในฐานะที่คุณแม่เป็นนักร้องรุ่นใหญ่สุดอายุ 90 ปีที่ได้รับเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลลูกทุ่งปี 2566 นะคะก็ต้องมีเพลงนี้แน่นอนลำนำแผลเก่าค่ะเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยไม่เพียงแค่การร้องเพลงหรือแต่งเพลงได้ทั้งไทยสากลไทยลูกทุ่งแต่แม่วงจันทร์ยังเคยเล่นหนังมาก่อนด้วยก็คือเรื่องแผลเก่าเนี่ยนะคะคุณแม่บอกว่าแม้ไม่ใช่บทเด่นอะไรแต่ก็เป็นอีกงานที่พิสูจน์ว่าทำมาหมดแล้วจริงๆในวงการค่ะรอบนี้เลยไม่พลาดมอบเพลงดังลำนำแผลเก่าให้นักร้องหนุ่มเสียงดีเอฟรัฐพงศ์จากเวทีประกวดดังเป็นคนขับขานนะคะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ
ส่วนคนนี้ค่ะตื้นตันใจสุดๆพี่กาญจนามาสิรินะคะเพราะเคยออกอัลบั้ม
บันดาล
cover เพลงของแม่วงจันทร์ ไพโรจน์มาก่อนรอบนี้ได้ featuring กับตัวจริงสักทีค่ะถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดนะคะพี่กาญจนาบอกว่าชอบและประทับใจในเพลงของแม่วงจันทร์มากๆอยู่แล้วนอกจากร้องเพลงยังแต่งเพลงดีด้วยคุณแม่วงจันทร์เลยจัดให้นะคะนอกจากร้องคู่กันยังยกบทเพลงคลาสสิกสุดอมตะอย่างกุหลาบเวียงพิงให้พี่กาญจนาเป็นคนร้องแทนด้วยในรายการเราค่ะ รวม 70 ปีในวงการนะคะนอกจากรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่หลายคนก็ confirm ถึงความดังอมตะและความน่ารักของคุณแม่ค่ะอย่างศิลปินแห่งชาติรุ่นน้องไม่ใช่ใครอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรค่ะการันตีความสามารถด้านการร้องและการแต่งเพลงของคุณแม่วงจันทร์นะคะในฐานะที่เป็นนักประพันธ์เพลงเหมือนกันงานนี้เปิดใจคุยถึงจังหวะชีวิตและย้อนค่ะที่มาที่ไปนะคะบรรยากาศอุตสาหกรรมเพลงตอนนั้นซึ่งทับซ้อนกันอยู่ด้วยค่ะ
คือ ตอนนั้นก็ช่างร้ายเหลือค่ะตอนนั้นนะคะช่างร้ายเหลือแล้วก็ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ละครวิทยุด้วยตอนนั้นค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงคะช่างร้ายเหลืออายุประมาณ15
ค่ะ
ปีหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ
บันทึกเป็นเสียงตอนนั้นอายุ 16ได้แล้วนะคะ
ความสำเร็จที่มาตอนอายุ 16 ปี
15 16ค่ะ แต่ว่าเพลงไม่ ได้ว่า บันทึกวันนี้แล้วก็อีกเดือนหนึ่งออกไม่ใช่ค่ะอีก 3 ปีค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ฮะ
เพลงถึงได้ออก
คือผมเข้ามาในวงการดนตรีเนี่ยผม ไว้ตอนนั้นก็คือเป็นวัยรุ่น นะวัยรุ่นที่ ฟังเพลงฝรั่ง
String Combo มาเลยป่ะอาจารย์
ร้องเพลงฝรั่งตอนนั้นยังไม่ใช้คำว่า String Combo
อ๋อ
ใช้คำว่า The Shadows
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักดนตรี 4 คนของฝรั่งเราก็เลียนแบบของฝรั่ง Shadows นี่ก็เป็นนักดนตรี 4 คนที่เล่น backup ให้กับ Cliff Richard นั้นวัยรุ่นบ้านเราก็ในตอนนั้นก็คือนิยมเพลงดนตรีประเภทนี้ประเภทนี้
แห่ตั้งวงแบบนี้ค่ะ
ที่จะเห็นว่าของผมกับของพี่ คนละทางกัน
ครับ
เราเล่นแต่เพลงสากล แต่ส่วนพี่นั้นเล่นร้องเพลงไทยจะเป็นเพลงไทยลูกทุ่งหรือว่าไทยสากลกันแล้วแต่ว่า เราแม้ว่าเราจะเป็นวัยรุ่น เล่นเพลงฝรั่งร้องเพลงฝรั่งแต่ว่าเราก็ยังฟังเพลงของ คุณพี่อยู่
แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบ
นอกจากเพลงดังอมตะนะคะ
พุทรา
บอกเลยแฟนเพลงแม่วงจันทร์ห้ามพลาด เพราะว่ายังมีเพลงที่แม่วงจันทร์เลือกมาเองกับมือด้วย บอกว่าไม่ได้ร้องมานานหลายสิบปีจริง ๆ ค่ะ พิเศษให้แฟนเพลงรุ่นเก่าสารพันลั่นทุ่งบางเขนได้ฟังกัน
ก็ควรแยก
พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันเสาร์บ่าย 3 โมงค่ะ
เขามี